โอ้โหเขมรออกมาดิ้นกันพล่านเลยนะครับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเพิ่งจะออกมาบอกเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนให้กับประเทศไทยแม้แต่นิดแต่ล่าสุดทางไทยเราเพิ่งจะประกาศออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านคนไทยที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ไทยเราทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการหักหน้าไอ้ฮุนมาเน็ตหรือเปล่าครับแม่แต่มันก็สะใจกูซะเหลือเกินก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ ตามธรรมเนียมถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้อย่าลืมอุดหนุนหมอนโซโลมอนของน้ากันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ชุดด้วยนะตอนนี้มีโปรด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหรือว่าจะเป็นหมอนกับหมอนข้างนะครับคุณสมบัติทำจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์สามารถยัดเข้าไปซักในเครื่องซักผ้าได้ไม่เสียรูปทรงรวมถึงใครที่มีปัญหาปวดหลังปวดบ่าปวดคอหมอนโซโลมอนก็ช่วยคุณได้เพราะมีการออกแบบให้เข้ากับสรีระของคนไทย ถ้าใครที่ชอบหมอนแบบ feel โรงแรมห้าดาวอะไรแบบนี้ก็ต้องหมอนโซโลมอนนี่เลยเพราะเป็นหมอนที่โรงแรมห้าดาวในไทยนั้นส่วนใหญ่เลือกใช้กันนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จัดไปเลย สิบถึงยี่สิบ ชุดและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องความระกำช้ำชอกของคนเขมรให้กับทุกคนฟังกันอีกแล้วย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันที่ผ่านมานะครับ ทางไอ้เจ้าฮุนมาเน็ตเนี่ยได้มีการประกาศว่าจะมีการลงนามสัญญาสันติภาพกับประเทศไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนนี้นะครับซึ่งจะมีการลงนามเซ็นสัญญากันที่มาเลเซียนะครับและนอกจากที่จะมีทางประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาไปลงนามกันแล้วเนี่ยมีสักขีพยานเดินทางไปร่วมด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเป็นมาเลเซียเป็นจีนเป็นเกาหลีใต้แม่งมากันหมดก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกมะลึงเนี่ยจะสนใจเรื่องอะไรของพวกกูกันนักกันหนาซึ่งก่อนที่ทางกัมพูชาจะลงนามสันติภาพอะไรแบบนี้เนี่ยทางนายฮุนมาเน็ตก็มีการเรียกคะแนนเสียงกับตัวเองด้วยนะครับโดยมีการป่าวประกาศอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจนนะครับว่าการลงนามสันติภาพในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือประเทศกัมพูชาให้ ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้นะครับแต่เรื่องเกี่ยวกับพวกพื้นที่เรื่องที่ดินเรื่องชายแดนอะไรแบบนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเราจะไม่ยอมเสียดินแดนให้กับประเทศไทยแม้แต่หนึ่งมิลลิเมตรแล้วก็จะพยายามนำตัวของสิบแปดเชลยศึกที่ทางประเทศไทยจับกุมได้ในก่อนหน้านี้เนี่ยจะพยายามเอากลับมาให้ได้ ซึ่งตอนที่มีการประกาศออกมาแบบนั้นนะครับโอ้โหคนเขมรก็เฮโลกันยกใหญ่เลยนะว่าทุกอย่างกำลังจะกลับมาเป็นเหมือนปกติแล้วนะครับและพวกเขาเนี่ยก็มีการทำแคมเปญเตรียมแห่กลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยกันซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหนี่มึงยังอยากกล้ากลับมาที่ไทยอีกเหรอครับเนี่ยสงสัยพวกคนเขมรเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าคนไทยเราเนี่ยเจ็บและจำนะครับไม่เคยลืมเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันก็มีเรื่องที่ทำให้คนเขมรเนี่ยต้องอ้าปากค้างตานี่ถลนออกนอกเบ้าและร้องตะโกนคำว่าเมี่ยงปลาออกมาดังๆเนื่องจากพวกเขาได้เห็นข่าวว่าทางกองกำลังบูรพาของประเทศไทยรวมถึงทางผู้ว่าสระแก้วของประเทศไทยได้มีการออกโฉนดที่ดินอย่างเป็นทางการที่บริเวณบ้านหนองจานให้กับประชาชนชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยออกให้กับประชาชนชาวไทยสองรายนะซึ่งก็คือเจ้าของที่ดินที่เป็นเจ้าของเดิมตั้งแต่สมัยเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนู้นนั่นแหละส่งมอบให้กับคนไทยทั้งสิ้นสองคนนะครับรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ไร่ และในหลังจากนี้ก็จะมีการออกโฉนดที่ดินให้กับคนไทยเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการทางด้านเอกสารส่วนสำหรับพวกบ้านพวกสิ่งปลูกสร้างในบริเวณบ้านหนองจานที่คนเขมรเคยมาสร้างไว้เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการรื้อถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหณจุดๆนี้ก็ต้องขอยกนิ้วโป้งให้กับทหารไทยทุกคนด้วยกันละกันนะที่สามารถเอาพื้นแผ่นดินของคนไทยเนี่ยกลับคืนมาได้ซึ่งหลังจากที่คนเขมรพวกเขาทราบเรื่องนี้นะครับโอ้โหพวกเขาก็สวดกันยับดินกันพล่านในทันทีว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมอยู่ดีๆทางประเทศไทยถึงได้มีการ ออกโฉนดที่ดินอย่างเป็นทางการให้กับคนไทย ไหนผู้นำของเราบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินให้กับประเทศไทย แล้วนี่มันคืออะไรทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าสิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและมันถูกกฎหมายหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้พวกเขาออกโฉนดที่ดินได้ตามอำเภอใจแบบนี้ และบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะลงนามสันติภาพหยุดยิงกับประเทศไทย แล้วแผ่นดินของกัมพูชาที่ถูกประเทศไทยเนี่ยเอารั้วลวดหนามมากั้น จะทำยังไงจะแก้ไขปัญหายังไง อย่าบอกนะว่าจะยกให้เขาไปเลย ทางที่ดีที่สุดก็คือก่อนที่จะมีการลงนามสันติภาพ กัมพูชาเราควรที่จะมีการขับไล่ทหารของประเทศไทยเนี่ยออกไปจากผืนแผ่นดินของกัมพูชาก่อนสิ แล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยเอารั้วลวดหนามออกไปด้วย รวมถึงต้องให้ประเทศไทยเนี่ยรับผิดชอบกับสิ่งที่พวกเขาทำกับเรา พวกเขาจะต้องมีการจ่ายเงินชดเชยกับประเทศกัมพูชา เพื่อเป็นการรับผิดชอบกับสิ่งที่พวกเขาทำ ไม่งั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปเซ็นสัญญาสันติภาพอะไร เพราะเท่าที่สังเกตดู เขาเนี่ยมีข้อเรียกร้องสี่ข้อไม่ใช่หรอ แต่ทำไมเราถึงไม่มีข้อเรียกร้องกับเขาเลยสักกับข้อ คนเขมรเขาก็มีการออกมาตั้งคำถามแล้วก็ออกมาสวดกันยับเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยที่ได้เพิ่งทราบว่าบ้านหนองจานเนี่ยประเทศไทยออกโฉนดที่ดินคืนให้กับเจ้าของเดิมแล้วนะจ๊ะ คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่เหรอที่รัฐบาลบอกว่าให้เรานั้นอดทน แล้วเราจะเป็นผู้ชนะ สุดท้ายเราอดทนแต่พวกเขากลับได้ที่ดินของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงทำแบบนั้นได้หลังจากอเมริกาสั่งหยุดยิง ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะบุกรุกเข้ามาในผืนแผ่นดินของกัมพูชาแทบจะทุกพื้นที่ และเราก็สูญเสียฐานของเราไปตั้งมากมาย แต่ทำไมรัฐบาลของเราถึงสั่งให้เรานั้นใจเย็นๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ็บปวดมากทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ ถ้าวันนี้เรายอมเขาวันหน้าเราก็คงจะต้องสูญเสียที่ดินมากไปกว่าเดิม ไม่น่าเชื่อว่าในยุคสมัยนี้จะมีประเทศที่กล้าบุกรุกผืนแผ่นดินของคนอื่น และออกโฉนดที่ดินแจกจ่ายให้กับคนในประเทศของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากำลังทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศละเมิดสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เราจะต้องเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องกับศาลโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยจะไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเลย คนจะต้องหวังพึ่งวิญญาณของบรรพบุรุษเขมรอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าไม่งั้นในหลังจากนี้เราคงจะต้องสูญเสียพื้นแผ่นดินทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมอเมริกาถึงได้ยื่นมือเข้ามา เพราะอเมริกาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังประเทศไทยอย่างแน่นอน ไม่งั้นประเทศไทยคงจะไม่กล้าออกโฉนดที่ดินอย่างเป็นทางการแบบนี้ เสียดายประเทศเราเป็นประเทศที่จน เป็นประเทศที่อ่อนแอ เป็นประเทศที่ไม่มีผลประโยชน์ ก็เลยไม่มีใครนั้นเห็นคุณค่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อสื่อจากประเทศไทยมาก ไม่มีทางเป็นไปได้ที่นายกรัฐมนตรีของเราจะยอมเสียดินแดนให้กับประเทศไทย เขาก็บอกอยู่ว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่นิด แล้วเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเครียดมากเจ็บปวดมากพวกเขาดูถูก ด่าว่าเราเป็นขอทาน ด่าว่าเราเป็นคนจน แล้วก็ปล้นเอาแผ่นดินของเราไปเป็นของตัวเอง นี่เหรอประเทศที่เราจะต้องไปเซ็นสัญญาสันติภาพกับเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ไงสาเหตุที่ประเทศไทยพยายามเต็มที่ที่จะยื่นเรื่องไปหานานาชาติเรื่องการเก็บกู้ระเบิดเพราะพวกเขาต้องการที่จะยึดเอาที่ดินทั้งหมดเป็นของพวกเขาเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเป็นตามข่าวที่ประเทศไทยออกก็สงสารลุงลุงทหารที่เสียชีวิตในการป้องกันประเทศเพราะสุดท้ายก็ต้องเสียผืนแผ่นดินอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในสื่อไทยมีแต่คนเข้ามากดขำมีแต่คนเข้ามากดหัวเราะพวกเขาภาคภูมิใจมากหรือไงที่พวกเขาทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยมีสิทธิ์อะไรมาอ้างว่าเป็นที่ดินของพวกเขากัมพูชาเราอยู่ตรงนี้มาสี่สิบปีปลูกผักปลูกผลไม้จนพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ทางการเกษตรขนาดใหญ่และอยู่ดีๆวันดีคืนดีดันมายึดเอาที่ดินทั้งหมดไปเป็นของตัวเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือข่าวปลอมหวังว่าคนกัมพูชาทุกคนจะไม่เชื่อกับข่าวข่าวนี้เพราะถ้าหากเราแตกแยกกันก็จะเข้าทางพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ดูเหมือนว่าจะเป็นการขโมยที่ดินแบบถูกกฎหมายเพราะเจ้าของตัวจริงได้แต่ยืนมองอยู่เงียบๆไม่สามารถทำอะไรได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพอผู้นำของเราบอกว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนให้กับประเทศไทยแม้แต่นิดพวกเขาก็ประกาศออกโฉนดที่ดินให้กับคนไทยในทันทีมันดูพอเหมาะพอเจาะเกินไปหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าให้พวกเขาไปเถอะถ้าพวกเขาต้องการอะไรเพราะรัฐบาลบอกว่าจะไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินแต่ก็ไม่เห็นจะทำอะไรพวกเขาสักอย่างแถมดันจะไปเจรจาสันติภาพกับเขาซะอีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ฉันสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตาเปล่าของฉันเองว่าประเทศไทยพวกเขาได้ผืนแผ่นดินของเราไปแล้วเราจะทำยังไงต่อกันดีจะยอมอดทนต่อไปตามที่รัฐบาลบอกหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอวดคนในชาติว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่นิดแต่ที่เสียเนี่ยมันคือทั้งหมู่บ้านเลยนะจะให้ประชาชนอดทนใจเย็นจนแผ่นดินหายทั้งประเทศเลยหรือไง อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรก็สวดกันทั้งประเทศเลยนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงได้ออกโฉนดที่ดินที่บริเวณบ้านหนองจานให้กับคนไทยได้นะครับและทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงได้ดูเงียบเฉยนิ่งผิดปกติอะไรแบบนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสาวีดาครับ